เอ่อวันนี้ที่เราคุยกันเนาะก็จะเป็นเป้าหมายที่จะมี สิบ ล้าน แล้วก็ชำระอยู่ที่ประมาณ สิบ ปี นะครับ แล้วก็ลองดูว่าจะใช้ Unit Link เนี่ยตัวก็จะคุยเรื่อง สอง ผลิตภัณฑ์ เรื่องของ Product ทั้งหมดเนี่ย อย่างที่บอกว่าเราสามารถเลือกชำระได้ ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี แล้วก็ ยี่สิบ ปี ส่วนกลุ่มบริษัทที่เราจะเลือกใช้เนี่ย ก็จะเป็นบริษัทหลักทรัพย์ระดับโลกที่ เอ เอ เลือกใช้มาอยู่แล้วนะครับ รวมถึงกองทุนเราจะใช้เป็น global fund หรือว่าเป็นกองทุนรวมต่างประเทศแล้วก็ในประเทศมาช่วยบริหารพอร์ต รวมถึง มูลค่าทุนประกันชีวิตขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้าน เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าว่าเป็นอย่างไร มูลค่าของ cost of insurance หรือค่าการประกันภัยจะมีส่วนลดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนของตัวทุนประกันชีวิตกรณีเสียชีวิต ก็จะได้ สิบห้า ล้าน หรือถ้าเกิดว่ามูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนเกิน สิบห้า ล้าน ก็จะได้มูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนบวกเบี้ยประกัน หนึ่ง ปี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวอย่างเป็นยังไง แล้วก็ non lapse guarantee ก็คือการันตีกรณีเสียชีวิตระหว่างทางได้ ทุนประกันแน่ๆคือ สิบห้า ล้าน ทั้งๆที่เราจ่ายเบี้ยไปไม่เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ต่อมาตัวกองทุนที่เราไปลงทุนเราจะเลือกบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุนเนี่ยเป็น Baillie Gifford เป็น Wellington แล้วก็เป็น BlackRock ในการบริหารจัดการ ซึ่งจะแบ่งความเสี่ยงออกเป็น สาม กองด้วยกัน เป็น Global Aggressive Allocation Fund ลงทุนในหุ้นต่างประเทศในประเทศ แล้วก็อยู่ที่ เจ็ดสิบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตราสารหนี้เนี่ยจะเป็น เอาเงินไปให้เอกชนกู้ หรือเอาไปให้ รัฐบาลเขากู้ ทั้งหมดทั้งมวล manage เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ สามสิบ เอ ไอ เอ Global Moderate Allocation Fund ก็คือความเสี่ยงปานกลาง ลงทุนในตราสารทุนหรือว่าลงทุนในหุ้นต่างประเทศอยู่ที่ สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้อยู่ที่ ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงแล้วก็การบริหารจัดการของผู้จัดการกองทุนนั้นๆนะ ส่วนอันนี้จะเป็น conventional allocation fund นั่นหมายความว่าอันนี้จะเป็นความเสี่ยงต่ำ หุ้นจะน้อยหน่อย แล้วก็ไปลงทุนในตราสารหนี้คือเยอะหน่อย ก็คือความเสี่ยงต่ำนั่นเอง ต่อมาก็คือ เฮ้ย ทำไม เอ เอ ถึงเลือก สาม บริษัทนี้ในการบริหารจัดการ สินทรัพย์กว่า เอ่อ สองแสนล้านของ เอ ไอ เอ เพราะว่าเขามีบริษัทหรือว่ามีเงินทุนที่อยู่ในการบริหารจัดการของเขาอะอยู่กว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้าน ดอลลาร์ Baillie Gifford อยู่ สามร้อย เนี่ย สามแสนกว่าพันล้าน อ่า แล้วก็ เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ของ BlackRock ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการหรือจัดการกระจายพอร์ตของเราแบบไหน ยังไม่ต้องรีบเลือก เพราะว่าเราจะต้องทำ suitability หรือแบบสอบถามประเมินความเสี่ยงอยู่แล้วนะ ว่ารับความเสี่ยงได้แค่ไหน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ นิยามของกองแต่ละกองที่บริหารจัดการ อย่างที่บอกว่ามีความเสี่ยงต่ำ ความเสี่ยงกลาง ความเสี่ยงสูง นี่ อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่เราลงทุนไป ต่อมาตัวกองทุนที่เลือกให้เนี่ย โจก็แนะนำว่าถ้าเราจะเลือกเราทำ suitability มา อันนี้โจ based on จากของโจนะ ก็คือ สามสิบ ทำคะแนนได้ สามสิบ เพราะฉะนั้นเราจะได้อยู่ความเสี่ยงสูง ก็ขึ้นอยู่กับเราว่า เอ้ย ว่านกับบาสจะบริหารจัดการความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน เฮ้ย ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้เลย ก็จะไปอยู่ในความเสี่ยงต่ำ ก็จะไปอยู่ในความเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนประมาณการ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี หกจุดเก้า กรณีความเสี่ยงปานกลาง หรือว่า แปดจุดเจ็ด ความเสี่ยงสูง ซึ่งการบริหารจัดการเนี่ยก็จะเป็นบริหารจัดการโดย เอ ไอ เอ ซึ่งจะไปลงทุนอยู่ในกองทุนหนึ่งกอง ที่จะเป็นแบ่งบริหารจัดการเป็นต่างประเทศ แล้วก็เป็นญี่ปุ่น เป็นเอเชีย เป็นอะไรแบบนี้ครับ ต่อมาเขาเอาลงเงินเราไปลงทุนอยู่ในไหน อ่า อย่างอันนี้ สิบ ตัวแรกก็จะเป็น Microsoft Merck แล้วก็ Visa Starbucks อะไรแบบนี้ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกองทุนที่ไปอยู่ประเทศไหนเป็นหลัก แล้วก็สัดส่วนอุตสาหกรรมไปอยู่ในไหน สองกองก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเงินเราไปอยู่ที่ไหน ต่อมาพอเงินเราไปอยู่ในสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงแล้วเนี่ย โจ้ก็เอามาให้ดูว่าความเสี่ยงสูงความเสี่ยงปานกลาง แท่งๆตรงนี้ annualized return ก็คือผลตอบแทนย้อนหลังที่แท้จริง ว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสอง ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ average อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ได้อยู่ average อยู่ แปด ได้อยู่ หก ได้อยู่ สิบ ได้อยู่ สิบเอ็ด แต่ที่โจ้จะทำให้ดูหลังจากต่อไปนี้ก็คือผลตอบแทนประมาณการแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าตรงนี้เนี่ยเราจะมีความเสี่ยงของของการลงทุนเนี่ยสมมุติถ้าปีนี้ความเสี่ยงที่ สิบสาม มันอาจจะบวก สิบเอ็ด หรือลบ สิบเอ็ด อาจจะอยู่ที่ สิบเอ็ด บวก สิบสาม หรือลบ สิบสาม กลับกัน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันอาจจะเป็น แปด บวก แปด หรือลบ แปด แล้วแต่เลย อันนี้อ่านค่าเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นผลตอบแทนแท้จริงนะครับ ส่วน เอส ดี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณลบ หนึ่งจุดเก้า ซึ่งน้อยมาก โจ้มองว่ามันน้อยค่อนข้างน้อยมากๆนะ แล้วก็อันนี้เป็นความเสี่ยงต่ำ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงกลางความเสี่ยงสูง แบ่งได้นะครับ ต่อมาทำไมต้องเป็น เอ ไอ เอ บริหารจัดการ ซึ่ง เอ เอ เนี่ยเรามี สิบแปด ประเทศ พอมี สิบแปด ประเทศปุ๊บ เราก็จะมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเก้าแปด ล้านล้านบาท ซึ่งบริหารจัดการโดยบริษัท เอ ไอ เอ แล้วก็ใช้บริษัทกองทุนระดับโลกคอยบริหารจัดการให้ ปีนี้ เอ เอ อยู่ที่ประมาณปีที่ หนึ่งร้อยสี่ ถ้าอยู่ใน เอ เอ ประเทศไทยอยู่ที่ แปดสิบสี่ ปีนะครับ ทีนี้ เอ เอ ทำไมถึงเลือกพันธมิตรธุรกิจ ทำไมเราถึงต้อง เอ้ย เราต้องมีทีม investment ทำไมเราถึงต้องอยู่ในรูปแบบของกลยุทธ์การลงทุน แล้วทำไมเราถึงต้องใช้ผู้ที่ชำนาญในการลงทุนระดับโลก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นหน้าที่ของ เอ ไอ เอ ส่วนหน้าที่ของ บาส คือบริหารเป้าหมาย ตั้งเป้าหมาย แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ไปถึงเป้าหมาย ซึ่งเป้าหมายเราคุยกันแล้วเนาะว่า สิบ ล้าน ส่วนการออม อันนี้ก็คุยกันแล้วว่า เอ้ย เราจะชูอยู่อยู่ที่ประมาณ สิบ ปี ส่วน เอ เอ มีหน้าที่ทำอะไรให้ ก็คือบริหารให้มันมั่งคั่ง แล้วก็ทำให้เอ่อประหยัดค่า cost of insurance ซึ่ง เอ เอ เป็นบริษัทประกัน เพราะฉะนั้นจะมีส่วนลดให้ลูกค้าเพิ่มเติม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ สิ่งที่จะเป็นลักษณะที่ เอ เอ เลือกมาจัดการกองทุนให้กับลูกค้า หนึ่ง มีขนาดเม็ดเงินหรือว่ามีขนาดกองทุนที่ค่อนข้างใหญ่ มี fund size ที่ใหญ่มาก แล้วก็เอามาบริหารจัดการให้ เพราะฉะนั้นปริมาณการซื้อขายต้องเยอะ แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกลงทุนในระยะยาว ส่วนความพิเศษที่จะเลือกมาให้ก็คือว่า เอ เอ เลือกมาเนี่ย เพราะว่าเป็นบริษัทที่บริหารจัดการรับแต่นักลงทุนสถาบัน จะมาแบบเป็นนักลงทุนปกติจะเข้าไปซื้อกองนี้ได้ไหมไม่ได้ ต้องลงทุนผ่าน Unit Link หรืออันนี้เท่านั้น ถ้าเกิดจะไปลงทุนในกองพวกนี้ เขาก็ไม่ได้เปิดรับกองทุนทั่วไป คนลงทุนทั่วไป แล้วก็ต้องมีความเชี่ยวชาญรวมถึงโอกาสในการลงทุนด้วย ทีนี้จะเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างแรก จะเป็นตัวอย่างที่ได้ทุนประกันประมาณ สิบห้า ล้าน จ่ายเบี้ยอยู่ที่ สิบ ปี เบี้ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ผลตอบแทนประมาณการอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ของว่านอยู่ที่ประมาณ หกแสนหกหมื่น ได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูว่า เอ้ย ถ้าเราจ่ายแบบเมื่อกี้นี้ หรือว่าเราชำระแบบเมื่อกี้นี้ หรือว่าเราลงทุนในกองทุนรวมแบบเมื่อกี้เนี้ย ปลายทางจะเป็นยังไง เราก็มาดูตารางกันว่า อายุ สามสิบหก เราจ่ายไป เจ็ดแสนห้าหมื่น การันตีทุนประกันชีวิต สิบห้า ล้าน พอขยับไปที่ สี่สิบห้า ทุนประกันชีวิตยังคง สิบห้า ล้าน จ่ายไป เจ็ดล้านห้า เฮ้ย กำไรมาอยู่ที่ล้านสี่ โดยประมาณ เนี่ย กำไรมาอยู่ที่ล้านหนึ่งโดยประมาณ แล้วก็ต่อมาอายุ ห้าสิบห้า เฮ้ย จ่ายไป เจ็ดแสนห้าหมื่น มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้าน โดยที่เราไม่ต้องมาทำอะไร มีหน้าที่ใส่เงินเข้าไปแค่ สิบ ปีแรก หลังจากนั้นให้บริหารบริษัทประกัน หรือว่าบริษัทกองทุนมันบริหารจัดการ ระหว่างทางว่านว่านกับบาสสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้ สีเหลืองนี่คือถอนออกมาได้ ถอนออกมาล้านหนึ่ง ถอนออกมาสองล้าน ถอนออกมาสามแสน ถอนออกมาห้าแสน แล้วแต่เราได้เลย อ่า แล้วเงินมันก็จะโตต่อไป สมมุติเนี่ยเราอยู่ หกสิบห้า เราเกษียณแล้ว เราไม่อยากทำอะไรแล้ว เราถอนเงิน ยี่สิบ ล้านออกมาเลยได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ ต่อมา เฮ้ย เจ็ดแสนห้าหมื่น ถ้าครึ่งนึงล่ะ เราได้ไหม คำตอบคือได้ ทุนประกันการันตีก็อยู่ที่ สิบสี่ กับ สิบแปด ล้าน ผู้ชายผู้หญิงไม่เท่ากัน ถ้าเกิดเป็นเมื่อกี้นี้ว่านกับบัตรเท่ากันเลยทุน สิบห้า ล้าน ต่อมาก็คือ เรามาดูว่าถ้าเราเนี่ยเกษียณอยู่ที่ หกสิบ เราจ่ายเบี้ยไปประมาณเนี่ย เก้าล้าน แปดล้าน เก้าล้านเนี่ย เราได้คืนอยู่ประมาณ สิบสอง ล้าน ได้ไหม เราอยู่ อยู่ที่อายุ ห้าสิบสี่ จ่ายเบี้ยไป แปดแสน หกแสนแปด หกล้านแปด เรามูลค่ารับซื้อคืนหรือลงทุนประมาณ แปด ล้านได้ไหม อ่า ออมอยู่ที่ประมาณปีละ สามแสนหก ทั้งบ้าน ทั้งว่าน ทั้งบาทเลย เฮ้ย แต่ถ้าเกิดว่ากรณีไปเช็คอินที่ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงก่อน ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง เอ เอ จ่ายให้มาก่อน สิบสี่ล้านสี่ ของว่านจ่ายให้ สิบแปด ล้านกว่า กรณีเช็คอินที่ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนอนเป็นผักเสร็จปุ๊บ เฮ้ย แล้วต่อมาเสียชีวิต ก็จ่ายให้อีก สิบหก ล้าน กรณีเนี่ย อายุ สี่สิบเอ็ด มีมูลค่ารับซื้อคืนอยู่ลงทุนอยู่ล้านหก บวก สิบสี่ ได้ สิบหก อ่า แต่ถ้าเกิดทุพพลภาพก่อนออกมา สิบสี่ สมมุตินาง A ทุพพลภาพก่อนแล้วต่อมาเสียชีวิตก็ได้ สิบสี่ บวก สิบหก นะอายุ ยี่สิบเอ็ด อะไรแบบนี้ครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าจะไปเช็คอินที่ไหนก่อน อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นไปได้ไปเอาสีเหลืองดีกว่า มูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนถอนเงินมาใช้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการวางแผนการลงทุนใน Unit Link อันนี้ก็จะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งมีความเสี่ยง สาม ความเสี่ยงด้วยกัน ต่ำ กลาง และสูง ผลตอบแทนก็จะอยู่ที่ สี่ หก แล้วก็ เก้า ความผันผวนจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มันคืออะไรความผันผวน คืออาจจะ เก้า บวก สิบเอ็ด หรือ เก้า ลบ สิบเอ็ด โดยที่เราไปลงทุนอยู่ในกองทุนเนี่ยครับ เอ เอ Combined Aggressive Allocation Fund ผลตอบแทนที่โชว์เป็นผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้าสี่ จนถึง หกสี่ โดยประมาณ ทั้งหมดทั้งมวลอัปเดตอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน ห้า สุดท้ายนี้ก็ลองดู แล้วเดี๋ยวโจ้ส่งสไลด์ให้ แล้วก็ส่งวิดีโอให้ แล้วก็เดี๋ยวนัดกันว่าว่ายังไงแล้วเราลองมาเอ่อวางแผนกันว่าจะใส่เงินเป็น สามแสน หกแสน หรือล้าน หรือกี่ล้าน แล้วเรามาดูว่าปลายทางจะได้เท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวส่งสไลด์ให้กับส่งวิดีโอให้ และถ้าเกิดสงสัยตรงไหน พิมพ์ไว้เลยหรือว่าโทรมา แล้วก็เดี๋ยวอาจจะนัดกันเป็นถ้าไม่สะดวกเจอก็เป็นวิดีโอคอล ถ้าสะดวกเจอก็เดี๋ยวเจอกัน ตามนี้ฮะ